สวัสดีครับ ผมอนุกูล ปีดแก้ว รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และในฐานะโฆษกกระทรวงนะครับ ตามที่ กรณีเป็นข่าวนะครับที่ หญิงชราอายุ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต้องการ ฉีดวัคซีนแล้วก็ ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ครับ คุณยายเป็นคน ตำบลพร้าวอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็อยู่ การเป็นอยู่ก็เป็นมีสภาพการเป็นอยู่ที่ที่อยู่ไม่มั่นคงนะครับ ไม่มีอาชีพนะครับ ไม่มีรายได้อยู่กับ หลานสาวแล้วก็หลานเขยนะครับ ทางกระทรวงพมนะครับได้ มอบหมายให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ได้ลงติดตามเยี่ยม พบพบว่า คุณยายเนี่ย นะครับขณะนี้นะครับทางพมจังหวัดนะครับได้ ประสานกับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และก็นายอำเภอเมืองนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการ ให้การช่วยเหลือ คุณยายในการให้เข้าถึงการมีบัตรและก็การฉีดวัคซีนโดยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทางพมจังหวัดนะครับร่วมกับทางนายอำเภอจะได้ นำคุณยายไปฉีดวัคซีนแล้วก็ได้ หารือนะครับเพื่อให้คุณยายได้มีบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งคุณยายเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ อย่างไรก็ตามครับในส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมถ้าเกิดว่า ท่านพบเห็นหรือว่า พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ ประสบปัญหาสังคม ก็ ขอให้โทรได้ที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ